มึงมาฆ่ากันแบบเนี้ย ไอ้นั่น
อย่าดิ้นอย่าดิ้นอย่าดิ้น
ดิ้นพลาดเลย
แต่นี่รู้มากเหรอฮะ
เออ
ฮะ
จัดการมันเนี่ย
เอออย่า
ตลกจริงปะวะ
โอ้โหอย่า
เฮ้ย แม่อย่าอย่าแม่ไม่ไหวแล้วขอ แม่ไม่ขออย่า
ไอเด่น
อย่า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  อย่า
มันตายแล้ว
โอ้ยแม่โดนโดน
เฮ้ยมึงสลบอยู่ไม่ใช่
โอ้ มาตัวจริงมาเลย
มันไม่มีหัว
แม่อย่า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  เฮ้ยโอ้โห โอ้ยตัวจริงนะ
มันตายแล้ว
พ่อนี่ไอเด่นมัน มันแกล้งสลบตบตาพ่อของฉันนะเนี่ย
ไอเด่น ออกมานอนสลบ
ไอเด่น
มันตายแล้ว ไอ้ดำมึงไปดู
ชัยโย
ไอ้เด่นนี่ มึงดูที่มันตายยัง
ชัยโย ชัยโย
อึงชโยอะไรอ่ะ
มันเป็นยังไงวะ
อึ่งชัยโยไง
แต่อึงชโยไง
ตอนแรกมันก็อยู่อย่างนี้
อยู่งี้
เออ
เออ
แล้วพอมันลงโดนอะไรร้อนๆแล้วมันก็ล็อกชัยโย
ไหนมันมันมันนี่
มาดิ
มันหดตัว
ไม่เอา
มึงไม่ออกมานะ
เดี๋ยวสลบตรงนี้นะเอาเล่นไปเลย เดี๋ยวสลบตรงนี้
อะไรว่าเป็นลูกโจรกลัว
โอ้เอาตัว เอาตัวจริงอ่ะ
เฮ้ย มึงกลัวอะไรเนี่ยมันลัง
หายกลัวยันหลังเลย
ใส่ถุงแล้ว มึงก็คิดว่าเป็นของปลอมสิวะ
เก็บเก็บเอาไปเก็บอ่ะ
แค่เดียว
มารอตรงนี้
อย่าขอ
นิดนิดหน่อยหน่อยหอมปากหอมคอ
ไม่หอมอ่ะเนี่ยตัวจริงอ่ะ
อึ่งชัยโย
มันตายแล้วมันอึ่งชโยไอ้นี่ไม่อยู่ชโยมันกระทืบเลยชโย
อย่า
มันค้างตั้งแต่นี้มึงอยู่เนี่ย
พี่ช็อก
เดี๋ยว
พ่อจัดการไปด้วย